อัปเดตงานเสียมนะครับผม เป็นเสียมสำเร็จเนาะตัวนี้เราใช้เสียมสำเร็จนะ เราไม่มีการใช้เสียมพลาสติกนะครับผมเราจับแบบปูนสดเลยนะฮะ ตัวนี้เป็นปูนสดเนาะมันจะดีกว่านะครับผมมันเก็บรายละเอียดได้ดีกว่า ตัวเสียมพลาสติกมันเวลามันเราชนนะมันจะหลุดเป็นแผงเลยนะครับผม ข้อดีของเสียมสดเนาะ นี่นะครับผมมีการดิ่งแล้วก็จับฉากเรียบร้อยนะครับผมในการจับ กำลังเริ่มจับอยู่นะฮะ ช่างฝีมือ ลุงเก่งนะครับผม แบบนี้นะครับผม จับเสร็จแล้วจะเป็นแบบนี้นะ ผม ตัวนี้เป็นช่องไอช่องประตูสองบานนะเป็นตัวมิเนียมนะครับผมเป็นประตูสำเร็จรูปนะเราจะมาเจาะติดตั้งเลยนะครับตัวนี้ เป็นการต่อเติมนะครับผม นี่ครับผม งานเสียม เป็นการ ต่อขยายห้องนะครับผมเพิ่มเติมเดี๋ยวมีการทุบผนังนี้ออกนะฮะผม นะฮะผม ทุบทุบผนังตัวเก่าแล้วก็ทำเป็นโล่งเลยตรงนี้ก็จะมีโซนกั้นฝั่งนี้นะฮะผม นะ ข้อดีของเสียมสดนะครับผมนี่ฮะ จับจะช้าหน่อยนะครับผมแต่ก็ พอจับเสร็จนะครับผมแข็งแรงด้วยนะฮะ แล้วแต่ช่างจะสะดวกนะครับผมในการ จับเสียมนะครับผมบางช่างก็ใช้เสียมพลาสติกนะ แต่ผมแนะนำให้ใช้เสียมสดแบบนี้ดีกว่านะครับผมจะช้าหน่อยนะครับผมแต่งานมันจะออกมาดีกว่านะครับ มันจะแข็งแรงกว่า โอเคนะครับผมวันนี้ก็ฝากคลิปเพียงเท่านี้ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการติดตาม เดี๋ยวอัปเดตให้ชมเรื่อยๆนะครับผม